ได้หอยนางรมมาถุงหนึ่ง 200 บาท ถุงหนึ่งก็ใหญ่เติบ มื้อนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดหอยทอดหอยนางรม แป้งทอดกรอบใส่ซอสจักหน่อย ตามด้วยน้ำเปล่าๆ คนๆ ให้เข้ากัน ผสมแป้งกะ แป้งกะสิแหลวๆ แหน่จักหน่อย บัดสิทอดกะตักแป้งมาตีไข่ลงไปหน่วยหนึ่ง ตามด้วยหอยนางรมสองสามช้อน แล้วแต่มัก เพราะว่าเฮาซื้อมาเฮ็ดกินเองเด้ สิใส่หลายปานใดก็ได้ตั๊ว ประสาหอยนางรม แล้วก็ทำการทอด มื้อนี้ใส่น้ำมันหลายแหน่จักหน่อย เพราะว่าอยากกินแบบกรอบนะ ขั้นตอนก็บ่มีอิหยังหลาย ทอดซื่อๆ นี่ละ ทอดไปเรื่อยๆ เอื้อยก็สิทำการตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้ แล้วก็ปิ้นเลยจ้ะ ทอดไปจนว่าเพิ่นสุกตามที่เฮาพอใจพุ้นละเด้อ แม่ค้าหอยทอดร้านนี้นี่คักอีหลีเด้ รสชาติอาจสิบ่ถูกใจปานใด แต่ว่าลีลานี่โดนแน่นอน ทอดจนถูกใจแล้วก็ใส่บักถั่วงอกลงไปบวกหนึ่ง ผัดไปพอถั่วงอกสลบก็ตักใส่จานพร้อมสวบจ้า หอยนางรมทอด หรือสิเอิ้นอีกอย่างหนึ่ง หอยนางรมผัดใส่บักถั่วงอก น้ำจิ้มไก่เหลือจากซื้อไก่ทอดมา เอามาผสมกับซอสพริก ส่ำนี้ก็สิได้น้ำจิ้มหอยทอดแบบสูตรแซ่บเลยล่ะ ราดซอสฉ่ำๆ ลงไป ตักให้เบิ่งเนี่ย ป๊าด กะเป็นตาแซ่บตาหยังอยู่ สวบเข้าไปคำใหญ่ๆ โตๆ โอเค แซ่บอยู่ เฮ็ดง่ายๆ บ่ยาก ไผสิใส่หอยแมงภู่ก็ได้ เอ๊ะ หรือหอยแมลงภู่เอิ้นว่าจั่งใด แซ่บ very good.